อันนี้คือข้อเสนอของอ้ายเพิ่นเนาะ บอกเพิ่นแล้วเด้อว่าซั่นพอเพิ่นมีกำลังใจทางเนาะอ่าอ่าเพิ่นทางทั้งผัวทั้งเมียว่าซั่นอ่าแล้วบ่แล้วก็ให้เพิ่นโลดว่าซั่นเนาะสองล้าน แต่ว่าบ่าวต้าก็เอาขอกำกันพี่น้องเอ้ยหกมื้อพอแล้วก็สามมื้อต่อล้านนะเข้างานเนาะฮอดเดือนฮอดยามมาโลดจักงานจักดอออมกันเบิดว่าสิปีที่มาสิว่าสิเอาข้าวข้าวเจ้าอยู่เด้ข้าวเจ้าอันโดนะเป็นข้าวกลางได้เคยอ่าเฒ่าพ่อเพิ่นเนาะอ่าเฒ่าพ่อเพิ่นมาแต่บ้านเอื้อแหละพี่น้องเอ้ยอ่ามาซื้อก้านตาลนำน้าสาวเนาะอ่าเพิ่นมาซื้อก้านตาลเมื่อทับเป็ดพลอยโอ้กกตาลนี่ก็ปลูกไว้บ่ทันได้ขายหมากก็ได้ขายก้านเนาะเออคักกะลี
ได้ขายตัวนั่นก็ได้เซนปลายได้
<laughs> เออแต่ว่าบัดต้นใหญ่นี่เพิ่นยอมเพิ่นเพิ่นบ่ขึ้นเนาะต้นใหญ่
ต้นใหญ่นะ
ขึ้นยากพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้ก็ถือว่าโยเติมหนึงได้ได้นี่เพราะว่าน้าน่ะมันมาห้อมมันขึ้นไปห้อมอยู่เทิงมันมาเบอร์อยู่ทางลุ่มสิดอกขึ้นไปเทิงมันก็สิช่วยขึ้นช่วยขึ้นเพราะว่ามันดอนไปพุ่นหลีมกับบ่แม่นหน้าเท่าแม่ละว่าเนาะดอนพุ่นน่ะ
จักใช้เสียมันอยู่กับบ่จัก
นี่นะนี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งกี่อย่างมาเบิ่งเพราะว่า
แม่บ่จัก
บ่นี่เด้แต่ว่าแดนนี่เด้ตัวนี้นี่นี่แม่นเอามานี่
ก้านสองพันขายฮะก้านละพันขาย
แม่นบ่นะสาวแม่นบ่นี่บ่เนาะอ่านี่นี่ขึ้นไปนี้เอาแรกก็เบิดดอนนี่แล้วสาวเอ้ยน้าสาวเพิ่นสิเมื่อ
เอารถจักรยานก็ไม่ข้ามเด้อ
น้าสาวเพิ่น
แม่ถามกองมา
น้าสาวเพิ่นสิเมื่ออันขายก้านตาลพี่น้องเนาะมีคนมาซื้อก้านตาลด้วยซั่นอ่าอ่ะถือว่าได้ฮะเอา
ถึงนี่มันพันหาเนาะ
โอ้อันก้านหนึงเป็นงี้หมดอ่ะ
เออ
ถ้าเป็นแง่มได้ตา
มันเป็นแงมไปสิเขาเอาแต่มันแงมมันเด้
โอ้แบบล้ำมันนี่พูดปะ
พวกนั้น แต่พวกนั้นไล่เขาไล่โลดอัน ฉันน่ะคือโมค่ายกันละพันหนึ่งบอกเขาก็ไล่หนึ่ง อันไปไล่แงมมันฮะ
หนึ่งพันสองพัน
หนึ่ง พันสองพันโลด อันพวกมันวงไข่มาดีนะฮะ
โอ้อาจารย์ว่านับเป็นอันก้านใบมันบ่แม่นบ่
เอากันนะเป็นการแล้วนี่การละสามพันโล
เขาไม่ได้สู่ที่กันนะได้ว่ากล้าถามเขาก็เอาได้
โอ้
เพราะว่า
เพราะว่ามันบ่ยากขึ้นเนาะ
การละสามพันนะนะมันเป็นแงมสองแงมแล้วก็ไรน้ำตัวนั้นแหละกำไรมันหัน
อืม เออ เอา
ถ้าต่างเขาป้านี่ผมมีคนเอาว่าเนาะสู
พี่น้องเลย ว่านี่แหละสัญญาณคน
มีเขาหรอก
เว้าได้ก็สิเอาบ่ โพดโปกโมงแตงแท้เนาะ เอาเอา
เข้ากับ พันตัวมันมาคุมพ่อมาสร้างบ้าน
ตอนนี้ก็ เป็นช่วงบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงเลยเนาะพี่น้องจังไดก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง
ไม่การใช่ไหม
เอฟ ซี
คนเมายาบ้ามันจะใช่ดี
กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ
ขายเลยครับ
ถ้าเมื่อ
กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะ
ในส่วนมันเขาบ่เอาบ่
โอ้ยในส่วนมันเอามากระทำของมันนี่
ก็ นี่ฮู้กระปูพี่น้องเอ้ย
เขาเอาเจ้าเสียขายกูบอก
อ่าพอจะว่ามีกบเขาแล้วจักนี่ ปัดช่วงกบมาอยู่นี่ อยู่รถนี่ฮูนี่ใหญ่คักเลย
เอาว่าเสียมเอาเมื่อแล้วนี่
ใช้เสียบนะ เอามือรถแล้วเสียบนะ
เจ้าที่กบ
โอ้ยกบที่เขาหูยามนี้
เอาละผ้างอกกูป้าหันเด้อ
ใช่ เออเออเออพอดีแหละดังได้ทางช่วยกัน นี่ก็คำจังน้อยก็ พาเพิ่นเมื่อแหละยันว่าถ้าพ่ออยากให้เพิ่นเกี่ยวข้าวบ่แม่นเกี่ยวหญ้า เออ ยันว่าเราอยากใช้เกี่ยวหญ้าเกี่ยวยุให้งัว แล้วเคยผู้เพิ่นอยู่ใกล้แหละเนาะเพิ่นก็ซับซาวไปต่อ อ่าอู้เนาะอมอมนี่ นี่ทางพื้นมันออกแล้วก็ ปูสาดนอนนี่ว่าเย็นตรวจ เออ เป็นหูเป็นตาเลยเด้พี่น้องเนาะ คือต้นไม้มันนี่แหละบ่าวต้าตั้งบ่ให้เพิ่นบักพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่าวต้าไว้เฮ็ดหัวหรือว่าเฮ็ดทานเฮ็ดหยังก็ได้นะบัดต้นมันใหญ่นี่ มันก็มันก็แปลนแหละ บายอยู่ เอาเนาะสบายดีเด้อทางนี้ อ่าเป็นไรมื้ออื่นมาอีกบ่มื้ออื่นนั่น เหงาเลย มาแล้วบ่ได้ไปสิใด เออ มาช่วยกันแล้วจังแล้วไว้อะ เป็ดกบเป็ดก้างก็ไม่ได้ใช้เผาไปใช้
เออเออเออ
นี่ตัว ตัวนี้ตัวสิกองอยู่นี่แล้วบ่ คือบ่มายัดใส่นี่
ไม่ใช่
นี่พันย่อเขานี่
โอ้โหใช่ปะ
เอามีหกยังกระแนมไปเฮ็ดให้เบิ่ง พันพันอันนี้ เบิ่งจับจับเบิ่งที่อันทางจุดให้ก่อน ที่มันสิหกยัง นี่เลยมันจัง บ่ยาก อันนี้ จูดลงนี่เลย จังบ่ยากอันก้นโต แขนจักมือแล้ว
ใส่โพนเลยดิ
เออใส่โพนเลย นี่พันสามลงเลย โอ้โหเอาออกไม่ได้หรอกมันเป็นน้ำ เงามันนี่ ทะลุตรงนี้เองมันนี่ ดิดอุ้มนี่มันก็ แต่นะยากน้ำอุ้มนี่เลย เพราะว่ามันเป็นไม้ล่ม ไม้ล่มมันมีน้ำมาเนี่ย เรื่องของเรื่อง ดอกอะไร
อืม ได้น่ะไม้ตัวนั้นหับมันนะ อืม บอสตัวมันนะเออ
อืมยัง อาจูดที่รถ
มันบ่หักง่าย
ไปทานกับพักกันได้นี่กัน เอา นี่เลยทาง มันนี่ดึงเข้ามาด้วย นี่ ไม่เหมือนไม่อย่างน้ำทางหักเขานี่ มาแล้วไฟมันก็ลวกเลยเลยนี่เดี๋ยวนี้ เอากระซางซีนเข้าไป ผ้าก็พี่น้องเนาะ วิทย์นี่ก็เป็นแล้วเนาะเคย อื่นนี่สิ สิเอาจักมาตัดนี่ สิถามถ้าพอเพิ่นก่อน พอดีแล้วเฮ็ดทานนี่ ตัดก่อนนี่ เดี๋ยวมันหกหัวหนามาจับเพิ่นกะ เพิ่นกะ
ทานก็ดีเด้ขาย พวกมือนี่ทานก็มันที่คือ
เอาเฮาเนาะอยู่ไปทอดไก่ทอดหยังกะ ซื้อหมูสอบสามสี่สิบกะทอดด้ำ สามสี่เทื่อก็เบิดแล้วแม่นบ่ สอบน้อยๆได้เคย ถ้าว่าเขาซื้อตามบ้านนะใครแน่ได้สอบสามสิบปลาย สอบเช้า แต่ว่าเพิ่นซื้อไปต่อไปซื้อซื้อตลาดเซนูนโอ้ยแพง
แพงสอบคือ
สอบ
มันบด มันบ่แพงกว่าหมู่ก็บ่ไปเต้าได้สังคมตัวบ่ไปเต้า
มันมันมันบลุกเนาะบางคนก็
หมอดเอา
โอ้
อัดปึ๊บนี่อัดน้ำเสามันก็ขึ้นขวด
โอ้บ่บ่ได้ ทานนี่ดับงามอยู่บางคนก็แต่ว่าบัดยามเขาดังนะมันบ่กล้า
เป็นขี้เถ้าสับ
เออ มันโผมันผมหุยหุยเลย
มันทานคักคือทานไว้บุก
เออ
คักลีกา ทานไว้บุก
ทานไม่บกเลยเพิ่นบอก นี่วิทย์อุ้มนี่นะพี่น้องเนาะวิทย์อุ้มนี่แล้วก็ อุ้มอุ้มอุ้มนั่นเป็นนามบ่อุ้มหรือว่าอุ้มมันนั่นชื่อบ่
ก็น้ำมืดเลยขี่ไปนี่
นามบ่บัดนี้โอ้ยงานเขารีบบัด
เออ
ฮะเนาะ ค่อยๆเฮ็ดไป
จนหอดผู้แหลหอดผู้ มันก็น้ำมืดเลยขี่
มันเป็น มันเป็นอุ้มน้ำไปบัดเนาะแต่ใครได้ไปพูดมันบัดบ่ล่ม นี่นะบ่นี่มันล่มนี่ ไปพูดนึกว่าเฮาหมุนเข้าพื้นมันแล้วก็สางสางให้มันขึ้นเขินขึ้น พกมือแล้วบ่เคย บ่แล้วก็เติมนึงเนาะ นับแต่ว่านี่พร้อมแล้ว สองมื้อนี้เอา สามมื้ออื่น นับไปต่ออีกสามมื้อ เคย บ่าวต้าก็หากลังเคยจ้างวันนี้แหละพี่น้องเนาะ หกมื้อต่อสองล้านพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่า บ่แม่นเงินบ่าวต้าดอกพี่น้องเนาะเงินอ้ายเพิ่นแหละอันนี้คือข้อเสนอของอ้ายเพิ่นเนาะ บอกเพิ่นเด้อว่าซั่นพอเพิ่น มีกำลังใจทางเนาะอ่า อ่าเพิ่นทางทั้งผัวทั้งเมียว่าซั่น อ่า แล้วบ่แล้วก็ให้เพิ่นโลดว่าซั่นเนาะสองล้าน แต่ว่าบ่าวต้าก็เอา ขอกำกันพี่น้องเลยหกมื้อ พอแล้วก็สามมื้อต่อล้านนะ อ่าสามมื้อต่อล้าน อ่าแล้วบ่แล้วก็จังว่าตัวนี้เนาะ แต่ว่าถ้าวิทย์อุ้มตัวนี้แล้วมันก็ บ่นาปานใดดอก เงินนี่ถ้าเอาบ่เดียวแล้วบ่เคยมันจังเป็นก้อนเนาะ อ่ามีแต่ว่าถ้า อ่า มันเบิดแล้วก็บอก
บอกว่ามันมีอยู่คาไกลอยู่ที่เมื่อวาน
ขาไก่เนาะมือมือนี้ก็ก้านตาลเนาะ เออมันจังเป็นก้อนได้อันเก็บแน่ อ่า เพราะว่าอ้ายเพิ่น เอ่อบอกเพิ่นแน่ว่าซั่นเนาะอ้ายให้อยู่สองล้านกับเลี้ยงหมูกระทะว่าซั่นเอ้า หมูกระทะก็ถาม ถามเพิ่นโลดว่าซั่นถนัดกินอยู่ไสเนาะอ่าอยากกินอยู่ห้านบ่หรือกินอยู่เฮือน อยู่เฮือนก็สิซื้อเป็นชุดมาให้พี่น้องเอ้ย อ่า จักว่าผู้ใช้หมวกนี่ก็จักว่าอยากกินหมูกระทะจักสิจังมาเนาะ <laughs> เออ ไปดกพักเมื่อน่ะเห็นว่ากันเว้ากันย่ำแย่มย่ำแย่มย่ำแย่มอยู่ได้กับแม่น้องมินนี่เพิ่นเนาะ เอ้ย อืม
มักถอดมักตีเออ
ฮะ
เอารถมาแก่เอาเมื่อเราเลยให้
เออมื้ออื่นก่อนเฮาสิเอารถไถถ้าพอลงมา มื้อนี้ บ่ทันน่ะมื้อนี้เพราะมื้ออื่นบ่ได้ไปตลาดนัดเด้ มาแต่เช้าแน่ มื้อนี้แล่นไปตลาดนัดนำแน่ ก็เลยสวย เอามื้ออื่นมันพุธมื้ออื่น
บ้านเฮาบ่แม่นนะ
แม่นอยู่น่ะบ่ได้ลงมันมันจ้อกันโพด กะ มันจ้อกันแน่แหละกับบ้านเฮานั่น คนขายหลายคนซื้อน้อย
บ่แม่นบ้านใหญ่วะ
เออ ก็ก็สิว่ามื้ออื่นบ่ลงนั่น ก็บ่แม่นว่าขี้คร้านชั้นซี่ดอกพี่น้องเนาะ อ่าคือ อ่าหนึ่งก็แม่เฒ่าแล้วก็เมื่อยแล้วก็ อ่ารู้สึกบ่สบายในตนในตัวแล้วแน่เสียนะ อ่าก็เลยนี่แหละยากนำน้องมินนี่เพิ่นพี่น้องเนาะก็เลย เอาว่ามันมันจ้อๆกันหลายก็ให้แม่เฒ่าเราพักผ่อนนำแน่เนาะ อ่าให้แม่น้องมินนี่เพิ่น อ่าอยู่นำลูกกำหยัง พอได้อันพักผ่อนนำพี่น้องเอ้ยโอ้ได้เด็กน้อยหลายเมื่อยได้ มันมาช้าน้ำโตแบบนี่แหละมันล่ม นี่ พอต้นไม้ล่มแล้วก็มันย่อลงกัน คือชีแล้วนี่พี่น้องเนาะเราต้องได้สาง สาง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 เขา แล้วแก้ก็หั่นแล้วแล้วเขาก็จูเงานะ เข่ามือนี่แม่นที่ว่าเข่าดอเข่างานเนาะ ฮอดเดือนฮอดยามมาโดดจักงานจักดอ ออมกันเบิด ว่าสิปีที่มาที่ว่าสิเอาข้าวข้าวเจ้าอยู่เลยข้าวเจ้าอันโดนะ เป็นข้าวกลางได้เคย ข้าวเจ้าเป็นราคาเนี่ยได้เนาะ ข้อดีของผ้างู หยิบเลยบริสุทธิ์ มาทุยเพิ่น ทุกเห็นมะมุงก็เสื้อเถียงเพิ่นนี่
มุง
ฮะ
ยานลุ่มเอาไป งามเพิ่นออกมาเพิ่นเพิ่นมามุง
อ๋อ
เอาผ้าตั้งมามุง
โอ้พอได้อยู่ชั่วคราว
อืม เพิ่นมามุงยานลุ่มเอาไปก่อนเพิ่นว่า
เออนี่บุดีมันกะ ตีมันได้ลมกันนะ ยามเอาไปก็เอาไปเลย ไม่อันนี้แก้นคักบริไม่ตะไคร้ แกนมันลายคักเนาะ ฮะ แดง
คะแนนมันขึ้นใหม่มันพันใหม่เลย
ฮะ
ว้ายมันขึ้นใหม่มันพันใหม่มัน
เออ
มันก็ติดนั่นอยู่ แต่พันรอบนึงเออ
มันขึ้นอีกอยู่แล้วเพื่อนเนาะ
ว่าเพื่อเพราะว่า ไม่อันนี้เรื่องโตมันเนี่ย พันใหม่มันก็ลบโผขึ้นก็ได้รก คงมันสิมาแรง
หามัน พอบัด จ้างคนดุดพอคนบ่ย่านราคาเนี่ย
เออแน่ไม่เออ ว่าก็ตกลงกันง่ายไปเถอะเลย
เพราะว่ายามเพิ่นบ่ได้งานแน่นี่ห้อย ลาดสองลาดเพิ่นก็ตอกแล้วแหละ เจ้าถ่ายเจ้าถ่ายสวนมันเจ้าถ่ายก็
ใส่
เอาถ่ายถ่ายสวนบิ๊กสวนมัน
มาละ
มาละ กวงกลัวตัวนี้บ่เจ้า
ฮะ
กวงกลัวตัวนี้บ่
บอกกูตัวไหน
ตัวนี้บ่ เออตัวนี้บ่กวงกลัว
ที่นี่เนี่ยของกู
นั่นยกนั่นยกร่องผมบ่
บุได้ยุกแหละ
ไอ้ชื่อ
ยุกมาจางทะเลใหม่แปดแสน รุดเขาอยู่รุด ถามเราตะกี้ว่าพวกบิ๊กทำนั้นรุดได้บ่ได้บ่มีปัญหาสำหรับโยมพวกบิ๊ก
มาได้ย้อมต่อวิกกันบ่
เออ บ่ออกตัวบิ๊ก เพราะนั้นเราลุกสาวตัวบกออกไม่แถวคุณน่ะก็บกเหนือออกบ่หรอก
เหงาไปพี่น้องเว้ย นี่แหละ พังเบิ่งนี่กันเนาะถ้ามันสิลง อ่า บัดจูดกอกี่ห้าก่อน แต่ว่าเพิ่นเหี่ยวเพิ่นยังเลยจัง พันอ่าเมื่อลงเตาพี่น้องเว้ย อันนี้พันนั้นพวกอุ้มหมก่อนเนาะ กกติวกกอย่างน้ำนี่กะ อ่าหุ่นเก่ามันนะพี่น้องเนาะ ยังหมดบ่ อ๋อโถ มันเก็บอ่าสันใส่กระตาเพิ่นฮะ ได้หลายเติบเนาะ ถือว่า ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว พูดแล้วบัดนี้สิไปซ่าอยู่อุ้มตัวหน้าอีกอุ้มบักใหญ่หนึ่ง วิดอุ้มตัวหน้าไปแล้วก็มันเป็นอุ้มที่ว่า สูงในดอกบัดนี้พี่น้องเลย อุ้มตัวหน้าใหญ่ด้วยนะ เคยละพันตึมๆอยู่ คือเบิ่งว่าสาม สามคนสุ่มใส่อุ้มเดียวนี่ อ๋อเด้อ ฉันนี่พอแห้ง เอาหนึ่งผู้เดียวเพื่อที่ เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย แนมเบิ่งแล้วก็ ประเมินเบิ่งตาเป้านี่คือสิไว แต่เอาแท้ๆแล้วนี่ <laughs> หาโดนเติบอยู่ มีแต่จุมเฮาจะได้เมื่อก่อนเด้อเขยเด้อ เออมีแต่จะได้เมื่อก่อนยันอ่า หมอผ้าอยากเกี่ยวเข่าอันจะเกี่ยวหญ้าให้งัว เจ้าก็คำแล้วก็เมื่อ นี่ก็เมื่อก็เศร้า มื้ออื่นลุยต่อ อ่าเถอะเนาะนี่ก็ อ่าสี่โมงสิเข้าห้าโมงเลยได้พี่น้องแต่ว่าแต่เว้นยัง สูงอยู่ ให้น้องเพิ่นเก็บเครื่องก่อนเนาะเท่านะ เก็บเครื่องเตรียมเมื่อก่อน มื้ออื่นคือจะได้มาแต่เช้าแน่อยู่ดอกมื้ออื่นนะ เข้าก็มากินพี่ละ เดี๋ยวจีอ่าเอารถไถมานำมื้ออื่น เดี๋ยวก็สิเอาแพยาง นี่กั้งห่มบนใดบนหนึ่ง พากันเอาสาดปูโอ้ยนั่งเสมื่อยนอนลิ้นเย็นๆอยู่นี่ คัก อ่ะโอเคฉันพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือจะได้ จบคลิปเพียงชำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบมุกขอบใจหลายๆที่เขามาเบิ่งมาชม แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย